อ่ะมาค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการนำสมบัติเลขยกกำลังไปใช้นะคะ เอ่อ ก็คือเลเวลมันจะ up ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเหมือนหนู up skill อะนะคะ ก็คือพอเราเราเรียนคุณสมบัติไปครบ จนครบทั้งเจ็ดข้อแล้วเนี่ย เขาก็จะเริ่มเอาโจทย์ที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะคะ มา มาปะปนนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยแต่ถามว่ามันยากเกินความสามารถนักเรียนไหมครูก็ว่าไม่นะคะ ไม่งั้นเขาคงไม่เอามาให้เราเรียนเนาะอ่ะนะคะเอ่อเดี๋ยวครูขออนุญาตทวนสมบัติเลขยกกำลังแบบเร็วๆนะคะ นิดนึงเนาะไม่เราไม่จำเป็นต้องเรียงข้อนะคะ ว่าเอ้ยอันนี้ข้อหนึ่งนะครูอันนั้นข้อสองนะครูอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะคะ แค่ว่าให้รู้ว่ามันตอบว่าอะไรก็พอเนาะอ่ะมานะคะ A ยกกำลัง m คูณด้วย A ยกกำลัง n ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่ลูก ไม่ตอบ โอเค ได้ A ยกกำลัง m บวก n นะคะ ต่อมา A ยกกำลัง m ส่วนด้วย A ยกกำลัง n นะคะ ก็คือการหารกันเนาะ ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ได้ A ยกกำลัง m ลบด้วย n เหมือนไม่มีคนอยู่ในห้องเลยอะ สามนะคะ A ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ ก็ให้เอา n เนาะเข้าไปคูณนะคะ ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้าจะมีคุณสมบัติคล้ายๆกัน จริงๆมันเชื่อมโยงกันนะคะ ข้อสี่ก็จะเป็น A B ทั้งหมดยกกำลัง n นะคะ ก็จะได้ A ยกกำลัง n คูณกับ B ยกกำลัง n นะคะ ต่อมา จะเป็นแบบเศษส่วนเนาะ A ส่วน B นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง n ก็จะได้เอา n เข้าไปเนาะ เป็น A ยกกำลัง n ส่วนด้วย B ยกกำลัง n ต่อไปค่ะ A ยกกำลังศูนย์ ได้เท่าไหร่ลูก โอ้ ทำไมฉันเขียนเลขศูนย์ในแบบนี้วะ A ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่าไหร่จ้าเด็กๆเมื่อวาน สัปดาห์
หนึ่ง
หนึ่งโอเค ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ ข้อนี้เป็น เวลาที่เราตอบเนี่ย เราจะตอบตอนสุดท้ายให้มันสวยๆเนาะ ได้เศษหนึ่งส่วน A ยกกำลัง n นะคะ อันนี้คือเจ็ดข้อที่หนูต้องต้องเอามาประยุกต์ใช้แล้วนะคะ โอเคเนาะ อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง capture อะไรนะ ไม่ต้องส่งให้เนาะ เพราะว่า นักเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้ ก่อนที่จะมาเรียนนะคะ เรารู้แล้วล่ะว่าสมบัติเลขยกกำลังมันประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ถ้านักเรียนเจอโจทย์นะคะ ที่มันเป็นลักษณะแบบที่มันยกกำลัง n อะไรพวกเนี้ย พวกอย่างเงี้ยนะคะ สองยกกำลัง n ถ้ามีแบบประมาณยกกำลัง n น่ะนะคะ ให้นึกไว้เลยว่าเราจะใช้หลักการส่วนใหญ่เลยนะคะ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะใช้หลักการของการดึงตัวร่วมนะคะ การดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วม จำคำว่า รู้จักคำว่าตัวร่วมไหม รู้จักไหมลูก ตัวร่วม ตัวร่วม รู้จักไหม ตัวร่วม เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ อันนี้ตอบหน่อยนะ <laughs> ครูจะได้รู้ว่าหนูรู้จักไหม หรือลืมแล้ว อะไรเงี้ย ถ้าลืมแล้วก็บอกนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะได้สอน หรือว่าถ้าได้จะได้ไปเลย รู้จักตัวร่วมไหม อ่า เช่น สาม x บวกกับ สี่ x อ่ะ ตัวไหนคือตัวร่วมลูก ยังอยู่ใช่ไหม ตัวไหนคือตัวร่วมคะ x อ่ะ อย่างนี้นะคะ x คือตัวร่วม การดึงตัวร่วมคือมันจะเกิดรูปร่างหน้าตาใหม่นะคะ เราจะดึง x ออกมาข้างนอก ข้างนอกยังไงอ่ะครู ก็คือพอเราดึงเหลือ x ตัวเดียวแล้วเนี่ย พอเราดึง x ออกจากอะไร ก้อนแรกเราดึง x ออกจากสามใช่ไหมคะ มันก็จะเหลือสาม ก้อนหลังดึง x ออกจากสี่ มันก็จะเหลือสี่ แล้วก็เครื่องหมายนี้คือบวก แบบนี้ อ่ะ ผลลัพธ์สุดท้ายได้ สามบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ สามบวกสี่ลูก
เจ็ดค่ะ
เออ คำตอบข้อนี้จะได้ เจ็ด x อันนี้เขาเรียกว่าการดึงตัวร่วม อ่ะ เอาใหม่นะคะ แล้วถ้าเป็น ห้า x ยกกำลังสอง ลบด้วย สาม x ยกกำลังสอง ตัวไหนคือตัวร่วม ตัวร่วมคือตัวที่เหมือนกันนะคะ ตัวไหนลูก
สองครับ
x ยกกำลังสองนะ ตัวนี้นะ เราดึงออกไว้ก่อนเลยรอนะคะ ได้ x ยกกำลังสอง อ่ะ ก้อนแรกหนูก็จะเหลือเลขอะไร เหลืออะไรคะ ก้อนแรก
สามครับ
ก้อนแรก ก้อนแรก ก้อนนี้เหลืออะไรลูก
ห้า
เหลือห้า ก้อนหลังเหลือ ลบสามแล้วใส่วงเล็บปิดแบบนี้
สาม สาม
อ่ะ ได้เท่าไหร่ลูก ได้สอง x ยกกำลังสองคำตอบแตกต่างจากในใจที่หนูคิดเพราะบางคนคิดว่ามันเหลือสองตอนแรกถูกไหมคะอ่ะเอาใหม่นะลองเพิ่มอีกนะคะ
สอง x กำลังสอง
อ่ะได้เท่าไหร่ลูก ตัวไหนคือตัวร่วมอ่ะ ตัวร่วมค่ะ โล
ยกกำลังสอง
เออ x ยกกำลังสองคือตัวร่วมนะคะดึงไว้เลย x ยกกำลังสอง อ่ะแล้วในวงเล็บเหลืออะไรบ้าง ก็
สาม
เหลือสามค่ะแล้วเหลืออะไรอีก
ลบหนึ่ง
เหลือลบหนึ่งโอเคเก่งมากนี่ใครตอบเนี่ยชนทิชาเหรอ
ค่ะ
เพื่อนส่งมาใช่ไหมลูก สามลบด้วยหนึ่งเหลือ
สอง
สองเนาะได้สอง x ยกกำลังสอง นะคะโอเคนะนะคะอันนี้คือหลักการดึงตัวร่วมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะใช้มันตอนไหนบ้างนะคะ แบบนะ อ่ะมาดูนะคะทีนี้ ก่อนที่จะไปดึงตัวร่วมนะคะให้นักเรียน รู้ไว้อยู่หนึ่งอย่างนะคะสองยกกำลัง n บวกสี่เนี่ยมันก็คือสมบัติของเลขยกกำลังที่เป็นการคูณใช่ไหมคะถ้าเราแปลงร่างจริงๆมันก็คือสองยกกำลัง n คูณกับสองยกกำลังสี่ ถูกไหม เพราะว่ามันฐานเหมือนกันให้เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันลูกมาบวกกันนะนะคะอ่ะเดี๋ยวครูไปเลยนะเพราะว่านักเรียนเดี๋ยวชนทิชาจะเหนื่อยนะลูกนะ นะคะอ่ะสองยกกำลัง n บวกสี่นะคะก็กระจายออกมาเป็นสองยกกำลัง n คูณด้วยสองยกกำลังสี่ อันนี้นะคะได้นะตามสมบัติเลขยกกำลังข้อแรกเลยนะคะต่อไปสองคูณด้วยสองยกกำลัง n ก็คือที่ใส่เครื่องหมายคูณเนี่ยเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดว่าตัวไหนมันจะเป็นตัวร่วมนะคะ ต่อมา ไอ้วงเล็บนี้นะคะเลขสองตัวนี้คงเดิมนะเลขสองตัวนี้คืออยู่ตรงนี้นะคะที่เดิมส่วนสองยกกำลัง n บวกสามก็คือสองยกกำลัง n คูณด้วยสองยกกำลังสามนะคะอ่ะแล้วนักเรียนดูนะคะอันนี้ขอคำตอบตัวไหนคือตัวร่วม ตัวร่วมคือตัวที่หน้าตาเหมือนกัน คือเลขอะไรลูกคือตัวไหนคะ เอาท่อนบนก่อนตัวไหนคือตัวร่วมที่มันหน้าตาเหมือนกันเลย ยังอยู่เนาะ
สองเอ็น
สอง สองอะไรคะ สองยกกำลัง n คือตัวร่วมนะ นี่นะคะ ตัวนี้คือตัวร่วมนะคะ ตัวนี้คือตัวร่วม อ่ะ ตัวนี้คือตัวร่วมนะคะ ตัวร่วม เราก็ดึงออกมาเนี่ยนะคะ ได้สองยกกำลัง n ดึงออกมา มันก็จะเหลือในวงเล็บถูกไหมคะ เหลืออะไรบ้าง เหลือสองยกกำลังสี่ลบด้วยสองนะคะ มาเป็นก้อนนี้ มาเป็นอันนี้ ท่อนบน ส่วนท่อนล่างก็คือสองยกกำลัง n เนี่ยนะคะ หนู มันไม่มีตัวร่วมแต่ว่ามันเป็นการคูณเนี่ย จริงๆคือเราเอาออกมาเพื่อเอาไว้ตัดกับตัวข้างบนนะคะ ที่เป็นสองยกกำลัง n เหมือนกัน มันก็จะเหลือแค่สองคูณกับสองยกกำลังสามนะคะสองยกกำลัง n เนี่ยจะถูกตัดทอนกันไปจนหมด ข้างบนนะคะสองเหลือสองยกกำลังสี่ลบด้วยสอง สองยกกำลังสี่มีค่าเท่ากับสิบหกนะคะสองยกกำลังสี่มีค่าเท่ากับสิบหกแล้วก็ลบด้วยสองนะคะสิบหกตัวนี้ตัดกันไม่ได้นะคะนักเรียน เพราะว่าสิบหกอ่ะข้างบนอ่ะมันลบอยู่กับสองหนูต้องลบให้เสร็จก่อน มันได้เศษสิบสี่ส่วนสิบหกแล้วหนูก็ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เอาสองมาหารนะคะสองหารทั้งคู่นะคะ ตัวนี้สองมาหาร ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ก็ได้เศษเจ็ดส่วนแปดตามนี้นะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อแรกนะคะมาดูนะคะ อันนี้วิธีการนะคะ ให้นักเรียนมองโจทย์รอบๆนะคะ เหมือนเดิมว่าตัวฐานมีตัวไหนที่มันควรจะเปลี่ยนแปลงไหม มันควรจะทำอะไรให้มันฐานเหมือนกันไหมนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตให้ดีเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าสองอ่ะมันโจทย์แทบทั้งโจทย์เลยนะคะ มันจะมีฐานเป็นสองหมดเลย ยกเว้นอยู่ก้อนเดียวคือสี่ยกกำลัง n บวกหนึ่งตัวนี้นะคะ ซึ่งสี่ยกกำลัง n บวกหนึ่งเนี่ย นักเรียนสามารถแปลงร่างมันได้นะคะสี่ยกกำลัง n บวกหนึ่งอ่าเดี๋ยวลองแปลงดูนะคะสี่ยกกำลัง n บวกด้วยหนึ่งนะคะ ให้หนูแปลงสี่เป็นสี่คือสองยกกำลังสองถูกไหมคะอ่าแล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง n บวกด้วยหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วหนูก็เอาเลขชี้กำลังเนี่ยคูณเข้าไปนะคะ คูณออกก็ได้นะคะ นักเรียนคูณออกคูณเข้าได้เหมือนกันนะคะอ่าตรงนี้ก็จะได้สองยกกำลัง สอง n แล้วก็บวกสองนะคะ ไม่ใช่บวกหนึ่งนะ เป็นบวกสองนะคะ เพราะนั้น สี่ยกกำลัง n บวกหนึ่งนะคะแปลงร่างกลายเป็นตัวนี้แล้วนะคะมันก็จะได้ ฐานเหมือนกันนะคะเอาตัวนี้ก่อนเนาะอ่ะทีนี้นะคะหลักการนะคะต่อไปนะคะอ่านี้สอง หนูเอานี้คูณเข้าไปเลยค่ะ ได้สองยกกำลัง n ยกกำลังสองบวกด้วย n ส่วนด้วย คูณเหมือนเดิมนะคะสองยกกำลัง n ยกกำลังสองลบด้วย n อันนี้คือก้อนแรกนะคะต่อมา ตัวนี้มันคือสองยกกำลัง สอง n บวกสองเนาะเดี๋ยวขออนุญาตขยายอีกหน่อยนะคะจะได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสี่ยกกำลัง n บวกด้วยหนึ่งเนี่ยแล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง อ๋อไม่ใช่ผิด ตัวนี้ก่อน ได้สองยกกำลัง สอง n บวกสองเมื่อกี้ดูผิดขอโทษค่ะ ส่วนด้วยสองยกกำลัง สอง n บวกด้วยหนึ่งนะคะแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะนักเรียนต้องใช้คุณสมบัติเลขยกกำลังนะคะเรื่องการหารเลขยกกำลังเพราะว่าในแต่ละก้อนเนี่ยมันหารกันอยู่แล้วก็ก้อนนี้ก็เช่นกันก็หารกันอยู่นะคะให้ทำในวงเล็บให้เสร็จก่อนเพราะว่าตัวฐานมันเหมือนกันหมดเลยนะคะอ่ะดูนะข้างบนเอ็ดก้อนนี้นะคะสองยกกำลัง n ยกกำลังสองบวกด้วยยกกำลังสองแล้วก็บวกด้วย n ตรงเนี้ย นะคะหนูต้องเอาเลขชี้กำลังตัวนี้ขึ้นมาลบ นะคะแล้วครูกิ๊กย้ำแล้วว่าเวลาเราเอาขึ้นมาลบเนี่ยเวลามันมากกว่าหนึ่งตัวต้องใส่วงเล็บครอบเอาไว้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะผิดพลาดได้สูง อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวทำไปทำมาตัวเลขมันจะเหลือนิดเดียวนะคะนักเรียน อ่าแล้วก็บวกกับนะคะก้อนนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะว่ามันหารกันอยู่เราสามารถจัดการได้นะคะก็จะเป็นสองยกกำลัง สอง n บวกด้วยสอง แล้วก็ลบด้วยวงเล็บ สอง n บวกด้วยหนึ่งคือต้องยกไปทั้งก้อนแต่ใส่วงเล็บไว้นะคะแล้วก็ทั้งหมดอย่าลืมยกกำลังสอง อ้าวขอโทษตก n ตัว ยกกำลัง สอง n นะคะ พยายามทำข้างในให้เสร็จก่อนนะคะ ต่อนะคะ ตรงนี้อันนี้เอาแบบละเอียดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเพื่อนกลับมาเผื่อพวกหนูกลับมาดูวิดีโอจะได้เข้าใจเนาะเปิดวงเล็บออกนะคะตรงนี้นะคะได้ลบ n ยกกำลังสอง แล้วก็ลบเจอลบตรงนี้กลายเป็นบวก n นะคะ นักเรียนเห็นไหมว่าตรงนี้มี n ยกกำลังสองกับลบ n ยกกำลังสองนะคะ ตัวนี้จะหมดจะหักล้างกันได้หมด ตัวนี้หมดนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะด้านในนี่เหมือนกันได้สองยกกำลัง สอง n บวกสองนะคะแล้วก็ลบด้วย สอง n แล้วก็บวก เอ้ยขอโทษลบด้วยหนึ่ง แบบนี้นะคะ อ่ะ นักเรียนก็จะเห็นเหมือนเดิมนะคะก็คือว่า เนี่ยมันจะมีตัวที่มันหักลบกันได้หมดนะคะ ต่อนะคะ เหลือน้อยละ ก้อนแรกก็จะเป็น หมอกค่ามาอีกแล้วนะ ก้อนแรกนะคะเหลือสองยกกำลัง n บวก n เป็น สอง n นะคะ ก้อนหลังนะคะบวกสอง ลบหนึ่ง ได้หนึ่งนะเป็นบวกด้วยหมอกค่า สองยกกำลังหนึ่งอย่างนี้นะ ทั้งหมดยกกำลัง สอง n นะคะนักเรียนก็จะได้สองยกกำลัง สอง n แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้คูณเข้าไปนะคะ บวกด้วยสองยกกำลัง สอง n คำตอบอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะนักเรียนอย่าตอบว่าสี่ยกกำลัง สอง n นะจริงๆไอ้สองตัวนี้นะคะมันคูณอยู่กับหนึ่งให้หนูดึงสองยกกำลัง n ออกมา ไอ้สองยกกำลัง สอง n ออกมานะคะ ก้อนแรกก็จะเหลือหนึ่ง ก้อนนี้นะ มันมีหนึ่งซ่อนอยู่อะนะคะตรงนี้ก็เนี่ยมันมีหนึ่งซ่อนอยู่แล้วก็บวกอีกหนึ่ง นะคะ ถ้าตอบถ้าตอบแค่บรรทัดนี้ไม่ได้นะคะต้องทำจน ไปต่อไม่ได้นะคะได้ยกกำลัง สอง n แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะก็คูณอีกสองซึ่งเลขชี้กำลังตรงนี้คือหนึ่งถูกไหมคะ หนูก็ต้องจบที่สองยกกำลัง สอง n แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง แบบนี้ ถึงจะเป็นคำตอบสุดท้าย ถ้าไม่อยู่ตรงนี้แม่จะสอนยังไงมองค่ะไปอยู่ตรงไหนไปอยู่โซฟาแล้วไปอยู่โซฟาไม่สอนอีกโอเคนะคะ นักเรียนคงเข้าใจแหละเงียบๆแบบนี้ เนาะ หนีไปนอนกันหมดแล้วมั้งเนี่ย อ้าว เป็นไรอ่ะ โอเคนะคะ ต่อนะคะ อ่ะ มอกค่ะ โอ้ย อ่ะ ต่อนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าทั้งหมดเนี่ยไม่มีฐานเหมือนกันเลยนะคะ แต่มันสามารถแปลงได้เช่นเดียวกันนะคะ เช่น เช่นนะคะ ไอตัวเลขหกเนี่ย หนูสามารถทำเป็นสอง คูณสาม คือแปลงฐานอะส่วนใหญ่มันจะต้องแปลงฐานนะคะ ทั้งหมดยกกำลังลบ n บวกด้วยสอง แบบนี้นะคะ ส่วนสิบห้า หนูก็สามารถทำเป็น สาม คูณด้วยห้า ทั้งหมดยกกำลังลบ n ลบด้วยหนึ่ง แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนไปลองทำสองข้อนะคะ แค่สองข้อนั้นแหละ แต่เดี๋ยวครูจะทำเฉลยตอนน่าจะคืนนี้แหละ เดี๋ยวจะทำให้นะคะ แต่อยากให้ลองทำก่อน แล้วก็เป็นถือว่าเป็นแบบฝึกหัดในคาบนะคะ ขอเป็นส่งสักวันนี้ สักสักสักประมาณไม่เกินสี่ทุ่มแล้วกัน นะคะ เป็นแบบฝึกหัดในคาบ เนาะสองข้อนี้นะคะ เดี๋ยวครูส่งให้ดู แต่ว่าพยายามแปลงฐานเป็นแบบนี้ พอเราแปลงฐานแล้วอ่ะ ตัวนี้นะครูกิ๊กต่อให้อีกหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนูสามารถทำเป็นสองยกกำลังลบ n บวกสอง เพราะว่าเลขชี้กำลังมันต้องคูณเข้าไปถูกไหม แล้วก็คูณกับ สามยกกำลังลบ n บวกด้วยสองแบบนี้ค่ะ จากหกอ่ะกลายเป็นตัวนี้ เพราะนั้นสิบห้าตัวนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น สามยกกำลังลบ n ลบด้วยหนึ่ง คูณกับห้ายกกำลังลบ n ลบด้วยหนึ่งแบบนี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนสังเกตดูมันจะมีฐานมีสองมีสามมีห้าเดี๋ยวสุดท้ายมันตัดกันได้หมดแหละนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันคูณกัน นะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ วันนี้ส่งแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ ในคาบนี่แหละ สั่งในคาบนี่แหละ แต่ว่าขอส่งภายในคืนนี้กันละกันนะคะ จะได้ลองดูว่าทำได้หรือเปล่า โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเช็คชื่อเลย จะได้พักเครื่องด้วยค่ะ